สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่องบ่าวเหนืออินดี้วิถีหากินเช่นเดิมครับ เดินเข้ามาดูแถวป่า ป่ายางพาราล้างครับ มีรอย รถดันหญ้าครับใหม่ๆเลยครับรอยไถเมื่อกี้ผมเดินมาเห็นอะไรดำๆทางด้านนี้ครับ เขาปล่อยไว้นี่ครับ โอ้ยน่าจะใช่ผึ้งหรือเปล่าครับ แต่เมื่อกี้มีคนยืนดูผมอยู่ทางด้านโน้นไม่รู้ห่วงหรือเปล่า มองเห็นดำๆอยู่ในป่าเนี่ยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ ผึ้งจริงๆด้วยครับ ไม่รู้จะห่วงหรือเปล่าครับอยู่ รังไม่ใหญ่มากครับอยู่ต้นยางพาราต้นนั้นนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ เดี๋ยวหาทางเข้าครับไม่รู้เข้าทางไหนได้ อยู่ต้นยางพาราต้นนี้ครับ เดี๋ยวครับ อยู่ข้างในนะครับมันรกมากเลยครับเดี๋ยว หาทางเข้าก่อนครับเดี๋ยวสักครู่ครับ เมื่อกี้เข้าทางโน้นไม่ไหวครับรกเกินครับ ย้ายมาใหม่ครับเดี๋ยวมาเข้าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ เนี่ยครับเป็นน้ำเฉอะแฉะหมดเลยครับ ต้องอ้อมไม้ด้านหนึ่งครับมาดู ไม่น่าห่วงครับถ้าห่วงคงเดินมาเลยครับ อยู่ตรงนี้ครับ โน่นครับเห็นอยู่โน่นเดี๋ยว ต้องหาทางเข้าอีก ใหม่ เดี๋ยวลองเข้าด้านนี้ดูครับ เนี่ยครับดำๆอยู่ข้างในเนี่ยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว ทำครบก่อนครับ ไปครับครบทำเสร็จแล้วครับ อยู่นี่รังไม่โตครับรังเล็กๆเองครับ ข้างบนเนี่ยครับ ไม่รู้เป็นรังหรือยังต้องลองจุดครบดูครับเดี๋ยวขออนุญาตจุดครบครับ จุดครบเรียบร้อยแล้ว ลองไปเป่าดูครับ มีอะไรหรือเปล่าหนอ โอ้ยเดี๋ยวครับสักครู่ครับ ถูกระหกนิดนึง โอ้น่ากลัวผึ้งจะยังอ่อนอยู่ครับ เนี่ยครับ พอได้อยู่ครับมีรังอยู่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวขอ ขึ้นไปตัดข้างบนนะครับเดี๋ยว สักครู่ครับ ขอขึ้นไปตัดก่อนครับสักครู่ครับ โอ้โห รักทุลีครับ เนี่ยครับผึ้งเขตนี้ไม่มีน้ำหวานเลยครับ โอ้โห ถ้าผมจะให้ดูครับ เนี่ยครับ น้ำหวานฝ่อมากครับส่วนรังมีนิดนึงครับ ไปครับไปหาที่อื่นกันต่อครับ ไปครับ ขี่รถล้อมาเจออีกรังครับไม่รู้จะ เป็นลักษณะไหนครับมันแปลกๆจังครับ รังเล็กครับรังไม่โตครับรู้สึกจะแก่ด้วยนะครับ ไม่คุ้มซะมั้ง เนี่ยครับ น่าจะไม่เข้าท่าครับแล้วอยู่ต้นหนามด้วยครับ หนามคำเทศบานเลยครับ น่าจะไม่คุ้มครับ อยู่กิ่งยื่นไปนู่นครับต้นคำเทศหนามเพียบเลยครับน่าจะขึ้นยาก เอามันก็ขึ้นก็ขึ้นได้ครับแต่โอ้โห กลัวไม่คุ้มครับ เนี่ยครับผมอยู่ใต้รังเนี่ยครับ น่าจะไม่ไหว จะคุ้มค่าไหมเอ่ย อยู่ต้นขามเทศต้นนี้เลยครับกิ่ง นี้เลยครับยื่นไปนู่นครับ ยาวๆไปนู่นเลยครับเห็นรังผึ้งนู่นครับ เนี่ยครับ รังเล็กครับรังประมาณสัก เล็กกว่าหมวกครับประมาณเท่าหมวกครับเล็กกว่าใบหมวกครับ เนี่ยครับมันจะปัญหามันคือจะ เนี่ยครับหนามทั้งนั้นเลยครับ ไม่ไหวครับปล่อยไว้ครับไม่เอาครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันครับ